สวัสดีครับ ผม X หุ้นดี ไม่มีเสี่ยงนะครับ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายรวมถึงพ่วงตอบคำถามที่มีผู้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องกองทุนประเภท Freehold และ Leasehold นะครับ ผมจะขออธิบายเกี่ยวกับกองทุนรวมในตลาดหุ้นสักนิดนึงเผื่อจะเป็นทางเลือกในการลงทุนสำหรับบางคนนะครับ ซึ่งกองทุนที่จะพูดถึงเนี่ยก็สามารถซื้อขายได้เหมือนกับหุ้นเลย เพียงแต่มันเป็นกองทุนไม่ใช่บริษัทนะครับ กองทุนที่ผมจะพูดถึงก็จะมีกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ หรือ Property Fund แล้วก็กองทัพเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือที่เรียกย่อๆว่า REIT นะครับ Property Fund กับ REIT ก็จะเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งรายได้หลักก็จะมาจากการเก็บค่าเช่าจากอสังหาที่ลงทุนไว้นั่นเอง แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ Property Fund จะไม่มีการลงทุนเพิ่มอีก แต่ REIT เนี่ยสามารถจะขอเพิ่มทุนจากผู้ถือหน่วยลงทุนเดิม เพื่อนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆเพิ่มได้สำหรับกองทุนอีกอันนึงก็คือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน หรือที่เรียกย่อๆว่า IF นะครับ ซึ่งกองทุน IF เนี่ยก็สามารถจะขอเพิ่มทุนจากผู้ถือหน่วยลงทุนเดิม เพื่อนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆเพิ่มได้ด้วยการลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่สามารถนำมาเป็นกองทุน IF ได้ก็จะมีระบบขนส่งทางราง ประปา ท่าอากาศยานและสนามบิน โทรคมนาคม ระบบบริหารจัดการน้ำและชลประทาน ไฟฟ้า ถนนทางพิเศษทางสัมปทาน ท่าเรือน้ำลึก พลังงานทางเลือก แล้วก็ระบบป้องกันภัยธรรมชาติสำหรับสิ่งที่คล้ายกันของกองทุนทั้ง3แบบเนี่ยก็คือกองทุนจะเอากำไรเกือบทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วเนี่ยมาจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับผู้ถือหน่วยลงทุน เพราะฉะนั้นปันผลจากกองทุนพวกนี้ก็จะสูงโดยทั่วๆไปแล้วเขาก็จะคาดหวังผลตอบแทนจากปันผลกันประมาณ 7-8% ต่อปีนะครับแต่จะได้มากได้น้อยขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยคล้ายๆกับการลงทุนในหุ้นนะครับปัจจัยแรกก็คือผลประกอบการที่มาจากการเก็บค่าเช่าเนี่ยมันจะเป็นไปตามคาดการณ์หรือเปล่าอีกปัจจัยหนึ่งก็คือราคาที่เราซื้อลงทุนเนี่ยเมื่อเทียบกับปันผลแล้วมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้จากการที่กองทุนเขาเอากำไรแทบทั้งหมดมาจ่ายเป็นปันผลแล้วถ้ายังไม่มีการลงทุนเพิ่มเนี่ยรายได้และกำไรของกองทุนซึ่งสุดท้ายมันก็จะแปลมาเป็นเงินปันผลเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่คือรายได้และกำไรอาจจะเพิ่มขึ้นบ้างจากอัตราค่าเช่าที่จะปรับขึ้นไปในอนาคตนะครับคือถ้าเป็น property fund เนี่ยก็จะเหมือนกับการที่เราไปซื้อตึกไว้1ตึกแล้วก็ปล่อยเช่าแต่ถ้าเป็น REIT เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าสามารถจะไปซื้อตึกเพิ่มได้อีกแต่เนื่องจากกองทุนเอากำไรมาจ่ายปันผลหมดเพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนเพิ่มก็จะต้องระดมทุนเพิ่มซึ่งก็คือเพิ่มทุนนั่นเองกองทุน IF ก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะลงทุนเพื่อกินปันผลเนี่ยก็ต้องเข้าใจประเด็นพวกนี้ด้วยนะครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องดูให้ดีๆก่อนจะลงทุนในกองทุนพวกนี้ก็คือต้องดูว่ามันเป็นกองทุนแบบ leasehold หรือว่า freehold leasehold ก็คือกองทุนลงทุนในสิทธิ์การให้เช่าเพราะฉะนั้นเมื่อครบอายุสัญญามูลค่าหน่วยลงทุนมันก็จะกลายเป็นศูนย์ไปเลยแบบนี้ถ้าไม่ดูให้ดีๆแล้วเอาเงินก้อนมาลงทุนกินปันผลแล้วก็ใช้ปันผลจนหมดเนี่ยพอครบกำหนดสัญญาเช่าก็จะกลายเป็นไม่มีเงินเหลือนะครับ ส่วน freehold ก็คือกองทุนซื้อสินทรัพย์มาเป็นกรรมสิทธิ์ของกองทุนเลยก็คือกองทุนเป็นเจ้าของสินทรัพย์ไปเลยนะครับ ตรงนี้บางคนก็เข้าใจว่า freehold เนี่ยดีกว่า leasehold ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่แน่นะครับ leasehold มันก็จะเหมือนกับการที่ธนาคารปล่อยกู้ให้คนที่จะซื้อบ้านนะครับคือธนาคารจะจ่ายเงินค่าบ้านให้ผู้ซื้อไปก่อนแล้วผู้ซื้อก็จะกลายเป็นลูกหนี้ของธนาคารที่จะต้องจ่ายเงินค่าผ่อนบ้านให้ธนาคารทุกเดือนถ้าทำสัญญากู้ 20 ปีพอครบกำหนดหนี้ก็จะเหลือ0 บาทแล้วธนาคารก็จะโอนกรรมสิทธิ์คืนให้ผู้ซื้อซึ่งก็จะเหมือนกับกรณี leasehold ซึ่งการคำนวณผลตอบแทนที่ธนาคารได้รับจากการทำธุรกิจลักษณะนี้เขาก็จะเรียกว่า IRR หรืออัตราผลตอบแทนภายในซึ่งมันก็จะมีสูตรในการคำนวณแต่เราก็สามารถจะคำนวณได้ง่ายๆโดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับอย่างในตัวอย่างเนี่ยกรณี leasehold สมมุติว่าลงทุน100 บาทก็ป้อนค่าเริ่มต้นเท่ากับลบ100แล้วหลังจากนั้นก็คือผลตอบแทนที่ได้ในแต่ละปีซึ่งผมสมมุติว่าได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากปีแรกได้ 8.7% พอปีที่20ก็เพิ่มขึ้นเป็น 15.3% พอคิดเป็นผลตอบแทนตามวิธี IRR เนี่ยก็จะได้เท่ากับ 8.8% ต่อปีใช้โปรแกรม Microsoft Excel ช่วยคำนวณก็แค่พิมพ์เท่ากับ IRR วงเล็บเปิดแล้วก็ลากคุมตั้งแต่ปีเริ่มต้นไปจนถึงปีสุดท้ายอย่างในตัวอย่างก็คือตั้งแต่เริ่มต้นลงทุนลบ100ไปจนถึงปีที่20คือ 15.3 นะครับพอลากคุมค่าทั้งหมดแล้วก็กด Enter ก็จะได้ค่า IRR ออกมานะครับส่วนกรณี freehold เนี่ยผมสมมุติว่าลงทุน100 บาทเหมือนกันแต่ได้ผลตอบแทนในแต่ละปีน้อยกว่า leasehold คือสมมุติให้เริ่มต้นปีแรกได้ผลตอบแทน 7% ต่อปีแล้วก็เพิ่มขึ้นไปปีละ 3% พอถึงปีที่20ก็สมมุติว่ามูลค่าเงินลงทุนเหลือเท่าเดิมคือ100 บาทก็เอา100เนี่ยบวกไปกับผลตอบแทนของปีที่20ที่เท่ากับ 12.3 รวมกันก็คือ 112.3 บาท พอคิด IRR ออกมาก็จะได้เท่ากับ 8.7% ต่อปี ซึ่งก็จะเห็นว่าจากตัวอย่างเนี่ยการลงทุนใน leasehold ก็สามารถได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า freehold ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้สำหรับกองทุนประเภท leasehold เนี่ยนอกจากการนำกำไรมาจ่ายเป็นปันผลให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนแล้ว มันก็จะมีการทยอยลดทุน แล้วก็จ่ายเงินคืนทุนให้ผู้ถือหน่วยด้วย ซึ่งก็จะทำให้มูลค่าหน่วยลงทุนหรือ NAV เนี่ยลดลงไปเรื่อยๆ จนเหลือศูนย์เมื่อครบกำหนดอายุสัญญาที่กองทุนตกลงไว้กับเจ้าของทรัพย์สินที่กองทุนไปซื้อสิทธิ์การเช่ามานะครับ อย่างกรณี leasehold ตามที่ยกตัวอย่างไปเนี่ยสมมุติว่าณปีที่ 7 เขามีการประเมินมูลค่าหน่วยลงทุนแล้วมันมีมูลค่าเท่ากับ 98 บาทต่อหน่วย ซึ่งต่ำกว่า 100 บาทณตอนเริ่มต้น ซึ่งมูลค่าของหน่วยลงทุนของกองทุนประเภท leasehold เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้ในอนาคตตามอายุสัญญาที่เหลือ ซึ่งอันนี้เขาก็จะมีวิธีการประเมินออกมานะครับ ก็สมมุติว่าก่อนหน้านั้นมูลค่าหน่วยลงทุนมันยังสูงกว่า 100 บาท แต่พอปีที่ 7 เนี่ยมูลค่าเหลือไม่ถึง 100 บาทต่อหน่วย ทางกองทุนก็อาจจะพิจารณาลดทุนเพื่อปรับฐานราคาให้เหมาะสม ซึ่งมันก็จะช่วยให้ผู้ที่เข้ามาซื้อหน่วยที่หลังเนี่ยสามารถเทียบราคาที่เหมาะสมกับการซื้อได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นจากเงินทั้งหมดที่กองทุนจ่ายให้ผู้ถือหน่วยในปีที่ 7 10.4 บาทต่อหน่วยตามที่แสดงในตารางเนี่ยมันก็จะเป็นเงินที่จ่ายคืนทุนให้ผู้ถือหน่วย 2 บาท แล้วก็ปรับ NAV ใหม่ให้เหลือ 98 บาทต่อหน่วย แล้วก็จ่ายเป็นปันผล 8.4 บาทต่อหน่วย ซึ่งจริงๆแล้วเงินคืนทุนเนี่ยมันก็มาจากกำไรที่ได้จากค่าเช่านั่นแหละนะครับ แต่ความต่างก็คือเงินปันผลจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย 10% แต่เงินที่จ่ายคืนทุนให้ผู้ถือหน่วยเนี่ยจะไม่เสียภาษี เพราะถือว่าเป็นต้นทุนไม่ใช่ผลกำไรนะครับ แล้วสมมุติว่าปีที่ 8 มีการประเมินมูลค่าหน่วยลงทุนแล้วเหลือ 95 บาทต่อหน่วย ทางกองทุนก็อาจจะลดทุนลงไปอีก 3 บาท แล้วก็จะมีการทยอยจ่ายเงินคืนทุนและลดทุนลงไปเรื่อยๆ ซึ่งโดยหลักการก็คือผู้ถือหน่วยจะได้เงินลงทุนคืน แล้วก็จะได้ปันผลซึ่งเป็นส่วนที่เหลือจากเงินคืนทุนนะครับ แต่ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าผลประกอบการที่เกิดขึ้นจริงมันเป็นยังไง กองทุนมีกำไรมาจ่ายคืนทุนให้ผู้ถือหุ้นได้ครบถ้วนหรือเปล่า แล้วการทยอยลดทุนจริงๆเนี่ยเขาก็จะทยอยปรับลดตอนไหนยังไง มันก็อยู่ที่ทางกองทุนด้วยว่าจะมีวิธีการบริหารจัดการยังไงให้เหมาะสมนะครับ แต่ที่อธิบายก็คือพูดในหลักการให้เห็นภาพนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเงินคืนทุนหรือปันผลเนี่ยถ้าเราหักเรื่องภาษีออกไปแล้วเอามารวมกันมันก็จะเป็นผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนนั่นแหละนะครับ คิดตามวิธี IRR ตามที่แสดงเนี่ยก็คือ 8.8% ต่อปี ทีนี้สมมุติว่าเพิ่งมาซื้อหน่วยลงทุนณปีที่ 12 ที่ราคา 78 บาทต่อหน่วย ตาม NAV ที่ปรับใหม่แล้วได้เงินคืนทุนรวมกับปันผลในส่วนที่เหลือตามที่แสดงเนี่ยถ้าคิดผลตอบแทนตามวิธี IRR ก็คือจะเท่ากับ 8.1% ต่อปี อันนี้คิดตามตัวเลขที่แสดงรวมกันทั้งหมดไม่ได้คิดในรายละเอียดของส่วนที่ถูกหักภาษีนะที่จ่ายไป 10% นะครับซึ่งเงินคืนทุนทั้งหมดที่ได้มาเมื่อถือหน่วยลงทุนไปจนครบอายุสัญญาเนี่ยก็จะเท่ากับ NAV ตอนที่ซื้อหน่วยลงทุนมานะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นหลักการนะครับซึ่งถ้าผลประกอบการจริงมันไม่ได้เป็นไปตามที่กองทุนเขาคาดไว้โดยได้กำไรน้อยกว่าที่คาดไว้เยอะเนี่ยแบบนี้ก็อาจจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ต่ำหรืออาจจะได้เงินคืนทุนไม่ครบหรืออาจจะขาดทุนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ไงถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอที่ผมนำเสนอมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์และแชร์ต่อด้วยนะครับถ้าต้องการติดต่อสอบถามหรือสนใจสมัครสมาชิกหุ้นดีไม่มีเสี่ยง VIP อยากให้ผมช่วยสอนแบบส่วนตัวเป็นกรณีพิเศษก็ inbox ไปคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage หุ้นดีไม่มีเสี่ยงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ อยากเชิญชวนให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตควบคู่ไปกับการลงทุนอย่างมีความสุข สวัสดีครับ